อาทิตย์นี้นะคะคอนเกรสนะคะได้กลับมาทำงานแล้วนะคะ นั่นก็หมายความว่า House Representative อาจจะมีการผ่านเงิน พันสี่ร้อย เหรียญนะคะ New Stimulus Check Bill ตัวใหม่นี้นะคะ แล้วอาจจะผ่านเข้าไปใน Senate ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้วันก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนะคะ ที่พี่ๆเขาได้คอมเมนต์ถามมาวิดีโอล่าสุดของวันนะคะ ซึ่งเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเงิน stimulus check ตัวที่ สาม นะคะ ที่เขาผ่านอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่เขารีวิวมานะคะ มีdetail ทั้งหมดอยู่ในนั้นนะคะ เราก็จะติดตามเฉพาะตัวที่เราสนใจตัวที่เราจะได้นะคะ ซึ่งบิลตัวนั้นมันก็จะเป็นบิลตัวใหม่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หน้าอย่างที่ทุกคนพอจะทราบนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถจะเข้าไปอ่านได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมันก็จะมาตอบคำถามนะคะ ประมาณ สองถึงสามคำถามนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ว่าพี่ๆเขามีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยารอบที่ สาม หรือเปล่านะคะ ซึ่งบิลตัวนี้นะคะเขาจะมีการโหวตในปลายอาทิตย์นี้นะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณวันศุกร์นะคะ ก็อาจจะข้ามไปถึงวันเสาร์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะโหวตกันในวันไหนนะคะ แต่จะเป็นวันในวันหนึ่งในอาทิตย์นี้แหละค่ะที่เขาจะโหวตกันนะคะ ก็อยากให้ผ่านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคำถามที่พี่เขาถามมานะว่า เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน stimulus check รอบที่ สาม อันนี้หรือเปล่านะคะ ก็จะมีนะคะเขาไม่ใช่ U S citizen เนี่ยเขาสามารถจะมีสิทธิ์จะได้รับเงิน stimulus check ตัวนี้ไหมนะคะ ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเป็น U S citizen นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน stimulus check ตัวนี้นะคะ ถ้าคุณมีนะคะ social นะคะ security number นะคะ หรือ เอส เอส เอ็น นะคะ คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน stimulus check ตัวนี้นะคะมีอีกคำถามหนึ่งนะคะที่พี่เขาถามมาก็คืออคนที่เป็น prisoner คืออยู่ในในคุกนะคะ หรืออยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ใน jail นะคะ อยู่ในคนที่ติดคุกนะคะ จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน stimulus check ตัวนี้ไหมนะคะ ก็คือตราบใดที่คุณมี social นะคะ security number หรือ เอส เอส เอ็น นะคะ ก็มีสิทธิ์จะได้รับเงิน stimulus check ตัวนี้นะคะ วันดูในร่างกฎหมายที่เขารีวิวอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ไม่มีตัวไหนที่เขาบอกว่าจะไม่ให้นะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกเขาเรียกอะไร people lock up ใช่ไหมก็คือคนที่อยู่ในคุกนะคะ น่าจะได้อยู่นะคะ เท่าที่วันอ่านนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีอ่ะตัว Social Security Number อ่ะมันได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีคำถามหนึ่งนะคะ ที่พี่ก็ถามมาก็คือ รายได้ปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ นะคะ คือพี่เขามีรายได้ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยน้อยกว่าปี สองพันยี่สิบ อันนี้พี่เขาอธิบายมาประมาณว่าปี สองพันสิบเก้า นะคะ พี่เขามีรายได้อยู่ที่ สามหมื่น เหรียญต่อปีนะคะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ พี่เขามีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีนะคะ พี่ก็ถามว่าพี่แกมีสิทธิ์จะได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่สามไหม อันนี้นะคะวันตอบได้เลยนะคะ ได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าพี่แกมี Social Security Number นะคะ ซึ่งรายได้ของพี่เขานะมันอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะมีรายได้ สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ ที่มันต่ำกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีนะคะ ถ้าคุณไปยื่นภาษีปี สองพันยี่สิบ แล้วแต่แต่เงินรายได้คุณจากปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะในปี สองพันยี่สิบ นะคะ แต่มันไม่เกินตัวตามที่เขากำหนดนะคะ ก็คุณก็มีสิทธิ์จะได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่สามเหมือนกันนะคะ เอาง่ายๆนะคะ คือรายได้ของคุณแต่ละปีนะไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยารอบที่สามเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่งงนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ อันนี้ เพราะว่าเงินที่พี่เขาเพิ่มขึ้นมานะคะ มันไม่ได้เยอะนะคะ มันก็อยู่ในต่ำกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ได้รับเงินเยียวยารอบที่สามแน่นอนนะคะ ถ้าเวลาคุณไป file tax นะคะ คุณระบุตัว เอส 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 เอ็น น่ะ ก็มีสิทธิ์จะได้รับอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าบิลตัวนี้นะคะ เขาแบบกำชับเลยว่าต้องมี เอส เอส เอ็น นะคะ วันก็แน่วันแน่ใจอะค่ะว่าพี่เขาต้องได้ เพราะว่ามันมันต่ำกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญอยู่แล้วนะคะ คุณมีรายได้ สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะคะ สองพันสิบเก้า อาจจะมีรายได้น้อยกว่า แต่ว่ารายได้คุณมาเพิ่มตอนปี สองพันยี่สิบ แต่ว่ามันเพิ่มมามันก็ไม่ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ คือมันก็ได้อยู่ดีนะคะ Dependent นะคะ Dependent ในครอบครัวนะคะ มีสิทธิ์จะได้รับเงิน stimuluscheck ไหมนะคะ คือ all dependent นะคะ ทุกคนที่เป็น dependent ในครอบครัวคุณนะคะ จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่สามนะคะ อันนี้จะค่อนข้างงงหน่อยนะคะ มันจะมีลักษณะนี้นะคะ คือ คนที่เป็น dependent ในครอบครัวของคุณนะคะ เงิน stimulus check จะไปที่ไหนนะคะ เงิน stimulus check จะไปที่อย่างเช่นนะคะ พ่อแม่นะคะเคลมลูกนะคะ ถ้าคุณมีลูกเอาง่ายๆนะคะ ลูกของคุณเป็นพ่อแม่ใช่ไหมคะ แต่งงานใช่ไหมคะ แล้วก็มีลูกสามคนนะคะ คุณเป็นพ่อแม่ที่เคลมลูกสามคนในการเสียภาษีนะคะ เงิน stimulus check เนี่ยจะไปจะไปอยู่ที่พ่อแม่นะคะ ไม่ได้ไปอยู่ที่ลูกนะคะ คือมีสิทธิ์จะได้รับลูกเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับ แต่ว่าเงินจะไปอยู่อยู่ที่ตัวคนเคลมภาษีก็คือพ่อแม่ อันนี้งงไหมคะ ไม่น่าจะงงเนาะเพราะมันเป็นอะไรที่ง่าย ๆ ก็คืออย่างอย่างวันเนี่ย ถ้าเกิดวันแต่งงานกับสามีใช่ไหมคะ แล้วก็มีลูกสองคน ลูกสองคนถ้ามี Social Security ทั้งสองคนนะคะ ก็มีสิทธิ์ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ แต่ว่าคุณกับสามีเวลาไปยื่นภาษี คุณเอาลูกสองคนไปเคลมกับคุณ เงิน เงินที่ stimulus check ที่ลูกคุณจะได้ก็คือจะมาอยู่ที่แม่พ่อแม่นะคะ ไม่ได้ส่งตรงไปที่ลูกก็คือจะมาอยู่ที่พ่อแม่ที่เป็นคนเคลมภาษีนะคะ อันนี้เนาะอีกข้อหนึ่งนะคะ และอีกอย่างเกี่ยวกับ dependent นะคะ ถ้าคุณเป็น dependent ในครอบครัวแล้วคุณไปยื่นเสียภาษีตัวคุณเองโดยที่ไม่ได้ไปเคลมกับคนอื่นนะคะ คือคนอื่นไม่ได้เอาไปเคลมไม่ได้เอาคุณมาเคลมด้วยเนี่ย คุณไปเสียภาษี คุณมี Social Security Number แล้ว คุณก็เสียภาษีแยกต่างหาก ไม่ได้ไปเคลมกับใครเลย คุณก็จะมีเงินเอยคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน stimulus check รอบที่ สาม เหมือนกันค่ะ อันนี้เนาะง่ายๆเนาะงงไหมวันวันว่าไม่น่าจะงงนะคะอันนี้ ก็พูดง่ายๆก็คือตัวคุณเองอะค่ะ ถ้าคุณมีรายได้ สมมติว่าคุณอายุ สิบแปด ใช่ไหมคุณมีรายได้ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วปีนี้คุณไปยื่นภาษี ด้วยตัวคุณเอง โดยที่คุณพ่อแม่คุณไม่ได้เอาคุณไปเคลมเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์จะได้รับเงิน stimulus check รอบที่ สาม ก็คือมาอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้ไปอยู่ที่แม่ เพราะว่าแม่ไม่ได้เอาคุณไปเคลมด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ คงไม่งงเนาะ <laughs> ก็จะมีอีกคำถามหนึ่งนะคะที่พี่ก็ถามมานะคะคือ ถ้ายังไม่ไปยื่นภาษีในปี สองพันยี่สิบ นะคะ จะได้รับเงิน stimulus check รอบที่ สาม ไหมนะคะ อันนี้ตอบได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ไปยื่นภาษีในปีอของปี สองพันยี่สิบ นะคะ เขาก็จะยึดปี สองพันสิบเก้า นะคะ เพื่อที่จะแจกจ่ายเช็ค stimuluscheck รอบที่ สาม มานะคะ เอาง่ายๆเขาจะยึดปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถ้าคุณไม่ไปยื่นปี สองพันยี่สิบ นะคะ งงไหมวันว่าไม่งงเนาะ มันง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณยื่นภาษีไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ปีนี้คุณยังไม่ยื่นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คุณอาจจะมีรายได้มากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะสำหรับคนที่เป็นซิงเกิลเนาะคุณอาจจะยังไม่ต้องไปยื่น เพราะว่าเขาก็จะยึดเอาปี สองพันสิบเก้า ที่มีที่คุณมีรายได้น้อยนะคะคำถามสุดท้ายนะคะที่วันได้รับวันนี้ก็คือน้องเป็นเพื่อนๆกันนะคะที่ถามเข้ามาก็คือรอบแรกนะคะ น้องเขาได้รับเงินอ่า stimuluscheck รอบแรกนะคะ แต่ว่ารอบที่สองไม่ได้รับจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็พี่วันแนะนำนะคะ ตอนไปเสียภาษีนะคะ เท่าที่พี่วันทราบนะคะ ตอนไปเสียภาษีนะคะ สามารถไปเคลมได้นะคะ เขาจะมีแบบฟอร์มนะคะ แล้วเขาจะมีระบุว่าคุณยังไม่ได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่สองนะคะ ก็ไปเคลมตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวทาง ไอ อาร์ เอส เขาก็จะดูเสร็จแล้วเขาก็จะส่งเงิน stimuluscheck ตัวที่คุณไม่ได้รับมาให้นะคะ อันนั้นลองไปถามสำนักงานที่คุณไปเสียภาษีดูนะคะ แต่เท่าที่พี่วันทราบสามารถไปไปเคลมได้ในตอนที่คุณไปเสียภาษีปลายปีนะคะ อันนี้งงไหมพี่วันว่าคงไม่งงเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ วันก็มาแบบสั้นๆ เพื่อจะมาตอบคำถามที่อยู่ใต้วิดีโอวันนะคะ เดี๋ยวยังไงเราอาทิตย์นี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะมีการโหวตกันวันไหนนะคะ เดี๋ยวก็จะผ่านไหมนะคะ แล้วมีอะไรจะเขาจะเอาออกในบิลตัวนี้ไหมนะคะ ที่แน่ๆวันคิดว่านะไอ้เงินค่าแรงขั้นต่ำนะเขาน่าจะเอาออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เท่าที่ฟังฟังข่าวมานะคะ น่าจะไม่ผ่านนะถ้าผ่านก็ดีเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้หิมะตกนะคะ บ้านวันก็ตกวันนี้ก็ตกนะคะ ตั้งแต่เที่ยงแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็วันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ